สวัสดีครับสวัสดีวันนี้ก็หลายเจ้าก็เกี่ยวข้าวกันแล้วนะครับ นี่เลยนี่เลยครับ มาดูการปล่อยข้าวของรถเกี่ยวนะครับเต็มเต็มอุ้มเลยครับนู่นครับ โบอุ้มเลยครับ น่าจะได้เต็มอุ้มนี้ก็ได้ประมาณ สองเกียนกว่านะครับเนี่ย นี่เลยนะครับข้าวสวยๆงามๆเลยครับ โอ้เม็ดเหลืองสวยเลยครับผม นะครับปล่อยเต็มท่อเลยครับ นี่ครับบรรยากาศ สวยๆงามๆไปเลยครับ นี่ครับหลายเจ้าก็เกี่ยวแล้วนะครับเพราะว่าฝนตกครับผม ต้องค่อยๆเกี่ยวไปนะครับราคาก็ ค่อนข้างดีอยู่นะครับ หลายเจ้าก็กลัวฝนครับ ตกลงมาแล้วน้ำจะท่วมนะครับ ว่านาแต่ละคนอยู่ติด แม่น้ำครับ นี่เลยนี่เลยสวยๆงามๆเลยครับ อ่านี่ครับเต็มๆครับ ข้าวสวยๆเลยครับ นี่ครับความเหน็ดเหนื่อยของชาวนาก็เป็น ภาคภูมิใจในการเก็บเกี่ยวนี่แหละครับ ครับเกี่ยวยามไหนราคาเท่าไหร่ก็ถือว่าภูมิใจแล้วนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวไร่ชาวนานะครับ ให้ ปังๆรวยๆไปเลยครับผม ช่วงนี้ก็เย็นแล้วครับผมอากาศ กำลังมีฝนเดี๋ยวฤดูต่อไปก็เป็นฤดูหนาวเลยครับ หลายเจ้าก็รีบเกี่ยวแล้วก็หว่านรอบสองนะครับเป็นข้าวนาปีนะครับอันนี้เกี่ยวข้าวนาปังนะครับ นี่ครับเต็มๆเลยครับ หมดแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับผมพาทำพารวยนะครับ กดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วย